ขอต้อนรับกลับสู่ช่องของผม เอส เอช Car Review Review วันนี้เราจะมาพูดถึงการแข่งขันที่ทรงพลังที่สุดและเป็นที่พูดถึงมากที่สุดในยุคปัจจุบัน ไม่ใช่การเปรียบเทียบรถยนต์หรือเครื่องยนต์ไฟฟ้า แต่คือการต่อสู้ระหว่างสองประเทศที่กำลังกำหนดอนาคตของตะวันออกกลาง นั่นคืออิสราเอลและตุรกีการแข่งขันนี้ไม่ต่างจากการประลองของค่ายรถระดับโลก ที่แต่ละฝ่ายต่างโชว์สมรรถนะเทคโนโลยีและความเหนือชั้นในรูปแบบของตัวเองวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันอย่างละเอียด ว่าทั้งสองประเทศนี้ รีวิว อำนาจของตัวเองอย่างไรบ้างทั้งในด้านสมรรถนะเทคโนโลยีและมูลค่าทางการเมืองโลก ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจพื้นหลังกันก่อน ตะวันออกกลางในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้เป็นเพียงสนามรบอีกต่อไป แต่มันคือ ตลาดแข่งขันของอำนาจ ที่ทุกประเทศต่างนำเสนอเทคโนโลยีและกลยุทธ์ของตนเหมือนกับงานโชว์รถระดับโลกอิสราเอล ตุรกี อิหร่าน และมหาอำนาจอื่นๆ ต่างต้องการแสดงให้เห็นว่าใครคือผู้นำในภูมิภาคนี้ และเหมือนกับการแข่งขันของรถยนต์ สมรรถนะไม่ได้อยู่ที่แรงม้าเท่านั้น แต่อยู่ที่ความสามารถในการปรับตัว ความทนทาน และการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด ถ้ามองที่อิสราเอลเหมือนแบรนด์ที่พัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องมาหลายทศวรรษ ระบบป้องกันประเทศของเขาเช่น Iron Dome หรือระบบข่าวกรอง เอ ไอ ถือว่าทันสมัยที่สุดในโลกอิสราเอลเป็นเหมือนซูเปอร์คาร์ขนาดกระทัดรัด ไม่ใหญ่แต่ทรงพลังทุกการเคลื่อนไหวถูกคำนวณอย่างแม่นยำ และทุกเทคโนโลยีถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด สิ่งนี้ทำให้อิสราเอลได้รับความเคารพจากพันธมิตรตะวันตก และกลายเป็นจุดสมดุลสำคัญของภูมิภาค ในทางกลับกันตุรกีเปรียบเหมือน เอส ยู วี ขนาดใหญ่ที่แข็งแกร่งและหลากหลาย จุดแข็งของตุรกีอยู่ที่ทำเลที่ตั้งยุทธศาสตร์ และความทะเยอทะยานที่จะเป็นผู้นำโลกมุสลิม ภายใต้การนำปัจจุบันตุรกีลงทุนอย่างหนักในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและการผลิตในประเทศ โดยเฉพาะ โดรนเบรักตา ที่กลายเป็นเหมือนรถรุ่นเรือธงของแบรนด์ตุรกี มีประสิทธิภาพราคาย่อมเยาและใช้งานได้จริงในสนามรบทั่วโลก เมื่อมองเรื่อง สมรรถนะ ทั้งสองประเทศต่างโดดเด่นในสไตล์ของตัวเอง อิสราเอลโดดเด่นในด้านเทคโนโลยีที่แม่นยำและเชื่อมโยงกับพันธมิตรตะวันตก ขณะที่ตุรกีเน้นความเป็นอิสระในการผลิตอาวุธของตนเอง จุดนี้คล้ายกับบริษัทที่เลือกผลิตทุกส่วนภายในโรงงานของตัวเองเพื่อไม่ต้องพึ่งใคร ในด้าน อิทธิพล อิสราเอลใช้เครือข่ายข่าวกรองและการทูตระดับโลก ส่วนตุรกีใช้พลังทางวัฒนธรรมศาสนาและความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งสองต่างมี แบรนด์อิมเมจ ของตัวเองเหมือนค่ายรถชั้นนำอิสราเอลขายความแม่นยำและคุณภาพ ส่วนตุรกีขายพลังและอัตลักษณ์ ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีอิสราเอลเหมือนเทสลาแห่งสงครามลงทุนมหาศาลใน เอ ไอ ระบบไซเบอร์และดาวเทียมทุกระบบถูกพัฒนาให้ฉลาดและอัตโนมัติ ส่วนตุรกีเน้นนวัตกรรมการผลิตในประเทศ การพัฒนาโดรนการสร้างเรือรบและการขยายอิทธิพลไปยังแอฟริกาและเอเชียกลาง เมื่อเปรียบเทียบเรื่อง ความคุ้มค่า หรือ ราคาต่อประสิทธิภาพ อิสราเอลคือเทคโนโลยีระดับพรีเมียม ราคาสูงแต่แม่นยำสุดในโลกขณะที่ตุรกีเสนอสินค้าราคาย่อมเยาแต่ได้ประสิทธิภาพเกือบเทียบเท่า ทำให้ประเทศกำลังพัฒนาจำนวนมากเลือกใช้อาวุธตุรกี เพราะคุ้มค่าและเชื่อถือได้ ใต้ฝากระโปรงของทั้งสองประเทศมี เครื่องยนต์หลัก ที่ต่างกันอิสราเอลขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและความมั่นคง ขณะที่ตุรกีขับเคลื่อนด้วยความภาคภูมิใจและความเป็นอิสระทางอุตสาหกรรม ทั้งสองต่างมีพลังภายในที่มหาศาล แต่ทุกเครื่องยนต์ย่อมมีจุดอ่อน อิสราเอลต้องรับแรงกดดันทางการเมืองจากความขัดแย้งในภูมิภาค ส่วนตุรกีต้องเผชิญปัญหาเงินเฟ้อและการเมืองภายใน เปรียบเหมือนเครื่องยนต์ที่ร้อนเกินไป ต้องบริหารให้ดีเพื่อไม่ให้พัง แต่ทั้งสองก็ยังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เมื่อมองในมุมของผู้ใช้ หรือมุมมองของประชาชนอิสราเอลนำเสนอภาพลักษณ์ของประเทศเทคโนโลยีและความก้าวหน้า ส่วนตุรกีนำเสนอภาพของสะพานเชื่อมระหว่างโลกตะวันตกและตะวันออก ทั้งสองต่างสร้าง แบรนด์ ที่ทรงพลังในจิตใจของผู้คน คำถามคือใครกำลังชนะ คำตอบคือไม่มีฝ่ายใดชนะเด็ดขาดเพราะนี่ไม่ใช่การแข่งขันความเร็ว แต่มันคือการแข่ง ความทนทาน ใครจะอยู่บนถนนได้ยาวนานกว่ากัน อิสราเอลมีความแม่นยำและพันธมิตรตะวันตก ส่วนตุรกีมีความแข็งแกร่งและความเป็นอิสระ ทั้งสองต่างเป็นแรงผลักสำคัญของตะวันออกกลางในยุคใหม่ คำว่า สงครามที่หยุดไม่ได้ ไม่ได้หมายถึงสงครามด้วยอาวุธแต่มันคือ สงครามแห่งอิทธิพล ที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพราะสนามรบยุคนี้คือข้อมูลเศรษฐกิจและเทคโนโลยี อิสราเอลชนะในด้านข่าวกรองและนวัตกรรม ตุรกีชนะในด้านการผลิตและพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ อิสราเอลเล่นเกมด้วยสมองส่วนตุรกีเล่นเกมด้วยพลังและทั้งโลกกำลังจับตาดูว่าใครจะก้าวนำในรอบต่อไป ในอนาคตทั้งสองประเทศจะยังขยายอำนาจของตนต่อไป อิสราเอลจะพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศขั้นสูง เช่นระบบเลเซอร์และไซเบอร์ ส่วนตุรกีจะมุ่งเน้นการผลิตการส่งออกอาวุธและการสร้างพันธมิตรใหม่ในเอเชียและแอฟริกา การแข่งขันนี้จะเข้มข้นยิ่งขึ้น ทั้งในด้านเศรษฐกิจและการทูต ทั้งสองยังต้องเผชิญกับข้อจำกัดทางการเมือง อิสราเอลต้องรักษาความสัมพันธ์กับพันธมิตรในขณะที่ถูกวิจารณ์จากทั่วโลก ส่วนตุรกีต้องรักษาสมดุลระหว่างความเป็นอิสระกับภาระหน้าที่ในนาโต เหมือนการขับรถด้วยความเร็วสูงบนถนนที่เต็มไปด้วยโค้งอันตราย ถ้าประเมิน ความคุ้มค่าโดยรวม ตุรกีได้คะแนนสูงเรื่องความยืดหยุ่นและราคาที่เข้าถึงได้ ส่วนอิสราเอลได้คะแนนสูงในด้านเทคโนโลยีและความแม่นยำ ทั้งสองจึงมีคุณค่าในแบบของตน สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจคือมันสะท้อนโลกแห่งการแข่งขันยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์หรือการเมืองโลก หลักการคือเหมือนกัน ใครพัฒนาและปรับตัวได้เร็วกว่าคนนั้นชนะ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับตุรกีจึงหยุดไม่ได้ นี่ไม่ใช่สงครามเพื่อดินแดนแต่มันคือสงครามเพื่ออิทธิพล เพื่อกำหนดว่าใครจะเป็นผู้นำเรื่องข้อมูล เทคโนโลยีและการเมืองโลกตะวันออกกลางกลับมาเป็นเวทีหลักของโลกอีกครั้ง และสองประเทศนี้คือพระเอกของเรื่องราวที่โลกทั้งโลกกำลังจับตามอง ท้ายที่สุดบทเรียนจากการแข่งขันนี้คือความขัดแย้งสมัยใหม่ไม่ได้วัดจากจำนวนกระสุน แต่วัดจากความสามารถในการคิดและนวัตกรรม ประเทศที่พัฒนาเร็วที่สุดจะเป็นผู้นำโลกในอนาคต ขอบคุณที่รับชมช่อง เอส เอช Car Review Review อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง คุณคิดว่าใครจะชนะในศึกแห่งตะวันออกกลางนี้ ความแม่นยำของอิสราเอลหรือพลังของตุรกี มาพูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป